สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ ข่อยดีใจหลาย ลูกสาวข่อยได้มาลัยครับพี่น้อง อีแหล่ไปรวย ขอบคุณ FC จาก กทม. เพิ่นทักมาหาบ่าวตุ้ยเมื่อเช้านี่ครับพี่น้อง เพิ่นว่าอยากให้กำลังใจอีแหล่แม่นบ่ อีแหล่เนาะ นี่ครับ มูลค่าเท่าใดก็บ่บอกพี่น้องเบิ่งเอานี่ครับ พวงใหญ่เลย นี่ครับ สวยงามมาก โอ้ย ดีใจหลายพี่น้อง มาหลายคลิป มาหลายคลิปครับพี่น้อง โอ้ย อีแหล่ข่อย ลูกสาวข่อย โอ้ย ดีใจหลาย เฮาต้องย่างไปหานายแม่เด้อนี่ ไป เอาย่างมา ไปหานายแม่ ไปย่าง โอ้ย พี่น้องครับ นี่ครับ ถือว่าสิเป็นมาลัยพวงแรกครับ เพิ่นว่าของอีแหล่ ดีใจหลาย แต่เฮาต้องไปหานายแม่ก่อน ครับ โอ้ย เซอร์ไพรส์ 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 มาลัยพวงแรกครับ พวง นี่ครับ ขอบคุณ FC จาก กทม. เด้อ โอ้ นายแม่ไปไหนแล้ว ให้นายแม่มาเจิมก่อน นายแม่หลับแม่ นายแม่หลับ
แกไม่ได้นอน
เสียเพิ่นมาเจิมมาลัยลูกสาวเพิ่นเนาะ หลานสาวเพิ่นเนาะ โอ้ย พี่น้องมาเนี่ย ดีใจไหมเนี่ย มานี่ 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 เอาถามหน่อย ในฐานะคนโคราชด้วยกันเนี่ย อีแหล่ได้มาลัยพวงแรกเนี่ย
โอ้ย ดีใจหลาย
มูลค่า 10,000 บาท
เยี่ยม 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 ดีใจ ดีใจกับลูกกับหลาน
โอ้ย ดีใจแน่นอน
เนาะ
สำหรับเราตอน 16 เรายังไม่ได้อะไรเลยเนาะ
คนโคราชทำได้แบบนี้ ดี ดี เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
ถือว่าเป็นพวงแรกแล้ว เซอร์ไพรส์นางสุดๆ ข่อยยังตื่นเต้นเลยแม่ ข่อยสิมาหานายแม่ ให้นายแม่เจิมให้นางแม่
นางรู้ยัง
ยังไม่รู้สิ เซอร์ไพรส์
อ๋อ จะเซอร์ไพรส์ โอ้ย น้ำตาไหลไหมเนาะ อีนางนี่ ฮะ
ขยับมาหน่อย นางเห็น ขยับมา
น้ำตาจะไหลไหมเนาะ
พวกนายพี่น้องเอ้ย แต่ข่อยนั่นน้ำตาไหลนำนี่ ข่อยซึมนำ ข่อยน้ำตาไหลนำ ข่อยซึ้งซาบซึ้งใจ ขอบคุณ FC จาก กทม. นะครับ เพิ่นไม่ออกนาม เพิ่นทักมาหาเมื่อเช้านี่ ข่อยตกใจเลยนะ แอดมินข่อยว่าอะไรนะแอดมิน ผมอยากสงสารอะไร จะให้กำลังใจน้องเนาะ แอดมินมา แอดมินผมว่า ผมอยากจะแอดมินเนี่ยผมอยากทำกำลังใจให้น้องสัก5,000มาซะ เจ้าหูบอกขอเบอร์บัญชีก่อนโอนมาเท่าไหร่10,000 บาทภาษาพูดมา เดี๋ยวต่อไป วันนี้แค่10,000วันหน้าอาจจะ เพิ่มเลขศูนย์อีก
อาจจะ เออใช่
เพิ่มเลขศูนย์หนึ่งตัวทำบ้างพี่น้อง บาทพอหน่อยนะเนี่ย ดีใจหลายพี่น้อง
สะออนสะออน FC จากกทม
แอน
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เอ็นดูลูกหลานคนโคราช
เจ้าคอยเบิ่งซ่องจะดีใจนะมันว่าดีใจนำแทบ
ก็ดีใจละเนาะ
ผมเพิ่งคุยกับอันแม่น้อง
ขนลุกเลยนี่
ผมคุยกับแม่น้องพี่สาวน้องว่านางน้องรับผิดชอบตั้งแต่8 ขวบแล้วชอบบ้านเป็นเสาหลักอ่ะ
เออ เออ
เพิ่งรู้เลยเนี่ย ไปร้องเพลงเปิดหมวกด้วย
เออ
แล้วส่งเงินส่งค่าบ้านส่งอะไรด้วยนะ น้องคนไม่น่าล่ะน้องมันถึงไม่ค่อยยิ้มแย้มเท่าไหร่เพิ่งรู้
เออไม่ค่อยยิ้ม
เพราะน้องเขาคิดเยอะ คนก็เลยว่าต่างๆนะแต่ทีนี้โอ๊ยขอดีใจขอนอนมารับได้ไหม
ดีใจดีใจกับลูกกับหลาน
ผมว่าจะให้นายแม่มาเจอไหมเข้าใจไหม
เออ
เห็นไหมมาหานายแม่บ้านนายแม่ตั้งชื่ออีแหละหมานเลย
เออหมาแต่อีแหละไว
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
แกหลับหลับสนิทแล้วแหละ
ฮะ
หลับสนิทเพราะว่าแกไม่ได้นอน
อ๋อนายแม่ไม่ได้นอน
ไปงานกับบอสมาไง
เอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปคล้องตอนเต้ยลาดีกว่า
ใช่
เพราะว่าตอนนี้ เพราะว่านางขึ้นฉากสองก็คอยย่างคอยรับกันมาตี 2ตี 3มันนะ
จะไม่ทัน
เอาไงเอาตอนเต้ยลาบอก
แล้วแต่
หรือว่าเอาตอน ฉากนี้ฉากนี้ไหมนางขึ้นฉากสองเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปถามดูก่อนเดี๋ยวไปถามก่อน ไป หนูขึ้นฉากไหน
ภาคสอง
ต่อไปต่อจากฉากนี้บ่ จริงเหรอ
ใช่
ก็ฉากนี้ก็ไม่นานแป๊บเดียวเนาะแล้วหนูก็ขึ้นแล้วใช่ไหม หนูทำผมเองบ่ ไม่มีอะไรหรอกมาถามเฉยว่ากินข้าวยัง เซอร์ไพรส์ไอ้ปาย มาลัย10,000 บาท เดี๋ยวขึ้นฉากต่อไป อย่าเพิ่งบอกนะลองไปเซิร์ฟดูดิ สงสารนางอะ
โอเค ได้ลูกรัก perfect นะเราตอนนี้ใช้ได้นะ แม่
<laughs> พี่มดถาม
เฮ้ยไม่เดี๋ยวเองเอามาหน่อยดิเมื่อไหร่อ่ะ
พี่มดผมถามหน่อยอะ ผมถามหน่อยอะเด็กเราอายุ16ประมาณนี้เนาะ พี่มดดีใจกับน้องกับลูกกับหลานไหมอะถามตรง
ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยว ผมไป เอาให้3ใบเหรอ
อะไรเมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่เออเมื่อไหร่เมื่อไหร่
มันหลายคนไงผมต้องจำได้
ไม่ ไม่ใช่เมื่อไหร่เสร็จอ่ะวันที่อะไร
ประมาณให้เต็มที่3วันนะ
เอาก็เนี่ยตัวเนี่ยขอนแก่นเนี่ย
ผมให้พี่อยู่แล้วล่ะ ขึ้นฉากต่อไปเหรอ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ก็ หิวข้าวหิวน้ำไหมเนี่ย ได้อะไร น้ำพริกเหรอ
ว่า ตัวเนี้ย
แล้วหนูทีนี้หนูจะเก็บใส่กระสอบแล้วหนูจะเก็บของเหรอ เก็บของไว้ก่อนพวกเนี้ย เออเก็บของไว้
อันนี้หอยแพน
ฮะ
หอยแพน
ของใครนะ
หอยแพน
อ๋อของไอ้แพนเหรอ โอเคโอเค ขึ้นจาก2เดี๋ยวสักพัก ไม่มีอะไร เดี๋ยวนางจะขึ้นแล้วฉากต่อไป เราขับของให้เลย
ให้เลย เดี๋ยวก็รอเก็บไปเลย
แมน
เพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมา ให้แม่
เราก็จะได้นอนด้วยไง
แม่แล้วผมอยากทำให้เสร็จจะนอนเลยไงผมไม่ไหวแล้วผมง่วง
ก็นั่นแหละเอาไปนอนเลย
ใช่
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาให้
แล้วพอเสร็จแล้วนางมาฝากนี่ไว้
ฝากในแม่เหรอ
ให้แกมาฝากไว้ไงเสร็จมันมาฝากไว้เพราะไว้ห้อยไว้นั่นมัน
ไม่เหลือแล้ว
จะมาฝากไว้ในแม่หรือว่าจะเราเก็บ
แล้วเราจะรอนานเนี่ยให้ของนางกว่านางจะรับเสร็จก็นั่งรอเหรอ
เออ
เออไม่เป็นไรโอเค นี่ครับพี่น้อง โอ้ยน้องพี่น้องคอยกันซ้ำ ลูกสาวได้ซ้ำคอยได้ไหมเนี่ย เฮ็ดตาไปเอาไม่รู้เรื่องเลยอะไรอะไรพ่ออะไร
พออะไร
อะไรอะไรอย่างนั้นแหละ นี่ครับพี่น้องโอ้ย ดีใจหลายดีใจหลาย ทำอะไรต่อไปจะทำผมเองเหรอ นี่ครับพี่น้องอ้าว เฮ้ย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  เฮ้ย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  อีแหล่อีรวยอีแหล่อีรวย พี่น้องครับนางยังมาท่านหู นี่ครับสุดยอดเลยดีใจหลายดีใจหลายครับ ไปดีใจลูกสาวข่อยไหม โอ้ย นี่ครับพี่น้อง พี่ทิว พี่ทิว สวยนะเราอ่ะ อีแหล่สวยนะเราอ่ะ สวยนะเราอ่ะ <laughs> สวยนะเราอ่ะ ขอตังค์หน่อย ขอตังค์หน่อย
ให้ไปแล้ว
ให้ไป 20 อะนะ
ให้ไปแล้ว
ขอตังค์หน่อยเร็ว ขอตังค์หน่อย พ่อหิวข้าวเร็ว ขอตังค์หน่อย ขอตังค์ อ่ะ ยืมก็ได้ พ่อยืมกันมา บอกว่ามีอยู่แต่มีไม่เยอะก็บอกไปดิ เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL นะพี่น้องเนาะ ดีใจ ดีใจนำหลาย ดีใจหลาย เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวคอยดูนะพี่น้องนะ ผมสิถ่ายเบิ่ง เพราะว่าผมย่านถ่ายไว้ ย่านลิขสิทธิ์พี่น้อง อันว่าสิให้ตอนเต้ยลาไปแล้ว จั่งให้นางแล้วจั่งให้นางไปคล้องตอนเต้ยลาก็ได้ดอกเนาะ เดี๋ยวสิให้ตอนนี้ก็ได้พี่น้องครับ ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ